อะไรที่คุณสื่อสารออกไปอ่ะคุณก็จะได้ตามนั้น และสิ่งนี้นะครับมันทำงานภายใต้กฎวิทยาศาสตร์ก็คือ กฎแรงดึงดูดแล้วก็ที่มัน back up นะครับกฎแรงดึงดูดที่มัน back up ด้วยกฎ ของการสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งมันพิสูจน์ได้ ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นอย่างชัดเจนเลยนะก็คือแม่เหล็กอ่ะ มันก็จะดึงดูดแม่เหล็กด้วยกันใช่ไหม และสิ่งนี้มันพิสูจน์ได้นะครับ เพราะว่าเป็นวิทยาศาสตร์ไง และ มันถูก back up ด้วยกฎของการสั่นสะเทือนนะครับกฎแรงดึงดูดเนี่ยโอเค เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปเนี่ยคุณอยากได้ ไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณอยากได้ ชีวิตแบบไหน คุณอยากมีชีวิตแบบไหนนะครับ คุณก็แค่ เปลี่ยนวิธีการสื่อสารของคุณ อยากได้สิ่งที่ดี คุณก็สื่อสารแต่สิ่งที่ดีๆออกไปนะครับ แล้วก็จงระวังสิ่งที่คุณกำลังจะสื่อสารออกไป เพราะทุกสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปเนี่ย คุณก็จะได้ตามนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณลองคิดเล่นตามผมก็ได้ สิ่งที่ชีวิต ที่คุณได้ในตอนนี้ ก็คือผลมาจากอดีตของคุณที่คุณเคยสื่อสารที่คุณเคยคิดกับตัวเองอะครับ สิ่งนี้คุณว่ามันจริงไหม อันนี้คุณไม่ต้องตอบผมก็ได้นะ คุณลองไป คิดตามนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นจงสื่อสารแต่สิ่งที่คุณต้องการ นะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย